สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
พี่นายอย่าเหยียบเดิน
มาอีกแล้วพบพ่อกันอีกแล้วจ้ะ เก็บเห็ดอีกแล้วเด้
ไอ้
อ
ครับ
วันมันจะมีตะนูนด้วย
เอาน้องเจ้านาย น้องเจ้านายมาทำอะไรมาทำงานใช่ไหมสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ <laughs> ขึ้นมาทำงาน
มาเห็นเห็ด
มาพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ยขอตะนูนด้วย
มาจวดๆกับอันเฮ็ดดีกว่า
ถอด
ตัวนี้ไม่
ถอดง่ายมากลองถอดเบิ่งแล้ว
โผตัวนี้ดู
แม่น
นี่ไง
เห็นไหม นิ่มๆมาก ดูนี่มีอยู่อันนี้
อี
พอจะง่ายเนาะสั่นกับพุดลุด
อันนี้เด้
ตัวนี้
โอเคครับพี่นายนั่งลงพี่นายนั่งอยู่พี่นายจะเหยียบเห็ด
โอ้ยขาดซ้ำ พี่นายอย่าเหยียบพี่นายอย่าเหยียบ ยับออกเร็ว
ไม่ได้เหยียบนี่อ่ะ
ยืนนั่งนั่งลงนั่งลง นั่งลง
น่า
นอ
นอ
ไงมาตอนนี้นี่
โอเค
พี่นายก็อยากโทษพี่น้องมันโทษง่าย
มันถอดต้นรูใหม่
เอาให้พี่นายถอดเบิ่งดู
เอาถอดนี่นั่งลง
นี่
นั่งลง
ถอดให้เบิ่งดู
ให้พี่นายถอดสีเล็บกับสีแป๊ดๆหน่อยด้วยจ้าเพิ่นมัก ดึงดึงดึงขึ้น อึดอึดอึดดึงขึ้น เออ <laughs> เก่งแต่ว่า
เอาดึงดึงดึง อย่าบังพี่อิวแม่พี่อิวถ่ายน้ำเลยแม่
เออวันนี้พี่นายพาถอดเห็ดเด้อ นี่ เอา
ลื่นจัน
ลื่นจันท้ายนะ
เอาถอดให้ได้ถอดให้ได้
ลื่นจัน
นั่นไง
นั่นไง
เอามาพี่ตะกร้าฮะ เดี๋ยวให้พี่อิวถ่ายก่อน
อ่ะทอดทอดทอด ถ่ายพี่นายถอดเห็ดมือนี้จ้ะ
มีปลวกด้วยนะระวังปลวกกัดมือนะ
เพราะว่า อัน โพ่นนี่หันบหลายปานใด
ตัวไหน
แต่ถอดง่ายง่าย อยากเจอแบบนี้สุโพนเด้
เอ้า
ถอดง่ายแบบนี้สุโพน
ตัวนู้นด้วยโผล่
เอาถอดเร็วๆถอด
เอาถอดได้ไหม อึดอึด เอ้ยพี่นายเก่งคัก เออไปบันนี้ไปทางพุ่นบันนี้เต็มหมดเลยจ้ะ
สั้นๆเนาะ
เอ้ยมีปัวดูนี่ไง
มันถอดง่าย พี่นายเหยียบ
อะไร
เฮ็ด
ให้เห็นเหยียบ
นี่มันถอดง่ายพี่ น้องน้องนายมันยังถอดได้เลย
ดู พี่นายทำอะไร
ปึ๊ดถอดปึ๊ดเอาเลย อาซี ได้พาพ่อพี่น้องไปหลายพูนอยู่จ้ะ
เห็นแล้วสิ
คลิปนี้ เห็นไว้ละ เห็นไว้2-3พูนพูจ้ะ เฮ็ดออกหลายคักอีหลี เก็บเห็ดกันรัวๆเลยจ้า ถอดได้ทุกดอกเลยหมู่นี้
ปวกก็มีพี่น้องกัดมือ ไปเลยพี่นายบ่ให้เพิ่นถอดเครียดเพิ่นไปแล้ว
นี่แหละ
มีแล้วว่าซั่น
เพิ่นมาทำงานนำด้วยจ้ะเป็นแปลงปาล์มอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยมานำได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิด เดี๋ยวเพิ่นก็บ่ได้ยาวปานใดจ้ะ ไปบัดนี้ ผลงานหมู่นี้ก็บ่หลายปานใด
ในคำนึง
ก็พอได้ตื่มหมู่อยู่อันคลิปที่แล้วถ้ามันไผได้ติดตามเด้อจ้ะน้องอิ๋วยังบ่ทันได้เมือเฮือนเลยอ่ะผสมเถอะน้องอิ๋วยังบ่ทันได้เมือเฮือนเลยน้องอิ๋วหันเอาไปเทใส่กระสอบไว้แล้วก็มาเก็บอีกเพราะว่า เพิ่นคนหาหลายเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาก่อนเนาะเฮาก็ต้องเฝ้าเอา
เพิ่นเลาะอยู่ขี่รถเครื่องเลาะอยู่
แม่นเพิ่นก็ขี่รถเครื่องเลาะทั่วเบิดเดี๋ยวเฮาสิบ่ทันเพิ่นเฮาก็เลยเห็นแล้วก็ต้องเฝ้าเอาเลยจ้ะไปบัดนี้ก็สิพาเพื่อนพี่น้องไปเอาอีกโพนนึงที่ประตุมเห็นไว้จ้ะ ไป
ย่างผ่านมาเมื่อกี้นี่มาเทพี่น้องก็เลยเห็น
แม่น ไปหน่อยหลายสำใดเดี๋ยวเฮาไปรุ่นนำกันนะจ้า มาจ้ะ มาต่อโพนที่สอง ถอดได้บ้างคุดบ้างตัวนี้ ลองเบิ่งและ ก่อนหน้ากะลองถอดเบิ่งจ้ะ ตัวถอดได้ก็ถอดได้ ตัวถอด
พอบ่ได้ก็ตะคุดเอา ใช้ทางไหน
นี่ในสามดอกนี่ สามดอกนี้ถอดได้หมดเลย จวดขนาด
ทางพอดี
อ่ะทางนี้ถอดบ่ได้เลย
ผมบ่ได้บ่
ถอดบ่ได้เลย
เอาพี่ก่อนจ้ะ
เอาตัวที่ถอดได้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวตัวที่คุดเดี๋ยวเราก็จะมาคุดทีหลัง ยาวเนาะ บ่คือบ่เท่ากัน <laughs> ตัวยาวตัวบ่ ไป คุดบ่บัดนี้
คุดก่อนไปทีละ ก้าว
เหนียวเหนียวแน่นแน่นเหนียวแน่นขนาดสามัคคีกลมเกลียวกับดิน ขาดซ้ำ สิขึ้นได้เมื่อกี้นี่ ขาดซ้ำ อะไรแบบ
เอาไหม โบขึ้น
ถ้าขาดแล้วสิบ่ค่อยขึ้น ฮันเดประตู
ไหน
ยังบ่พ้นดินนั่นเลย
โอ้
เฮ้ยเกือบเนาะ
บ่ขึ้นจังใดก็บ่ขึ้น
ถ้าได้ขาดเนาะ
จึงหากแน่นแห้ง มีอย่างเกาะลงใส่เหนียว สงสัยรากปาล์มรัด
ดี ไปฝั่งพุ่นจ้ะ ผูกทางผูกกระเต็มเบิด ขุดไว้ละจ้ะ อาจสิบ่ได้ถ่ายตอนขุดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้ออาจสิแบบ มีความ เร่งรัดเวลาจ้ะ
ทุลักทุเล
<laughs> ถ่ายตอนถอดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจวดกว่ากัน
มืด เช็ดมือก่อน
ยาวยาว นี่ กลุ่มนี้งามคักนี่จ้ะได้สุดโคนทุกอันเลย ไปฟังพุ่นแบบนี้ นี่ ไปจอไปแจอยู่
หัวประโจเต ที่ขึ้นอยู่เด้
ได้ขาดแล้วบ่ขึ้นแหละ สิขึ้นทำบ่ขึ้นเนาะบางดอก บ่ได้เอากันง่ายๆเด้อจ้ะพ่อพี่น้อง <laughs> เบิ่งอันคือง่ายเด้อแต่จริงๆมันเอาบ่ง่ายเด้อจ้ะ อาจสิมีขาดบ้างอะไรบ้าง
นี่
ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ ว่าเพิ่นเอายากเนาะดินก็เห็นๆกันอยู่แต่เหนียวเหนียวบักคัก บางดอกก็ยากบางดอกก็ง่ายตาม อันนี้ไปนี่จ้ะ
ไป
ยาวคัก ไปทางผู้ ขาวถ่าเฮาอยู่ เรียงแถวถ่าเลยนะจ๊ะ แม่นเบิดขาวๆ
ไม่ให้ไหนโคตร จวดคัก นึกว่าสิความ
คลิปนี้ถอนได้เกือบทุกดอกเลย มีน้อยมากที่ถอดบ่ได้จ้ะ
ขาวจั่วเลย มือมืดพี่น้อง <laughs> ถอดบ่ขึ้น เช็ดมือก่อน มือ
ได้ปะ บอกไม่ได้
บ่ขึ้น
ขาดซ้ำ
บ่ขึ้น
ตัวหันกันนาสิขึ้นแล้วตัวเดียว บอกขึ้น
บ่ขึ้นคุด
ลองถอดดู ต้องลอง ถ้าบ่ลองเขากับ บ่ฮู้ว่ามันถอดได้หรือบ่โอ้ยนี่ไงถอดได้อยู่จ้าดี ส่วนตัวที่ถอดบ่ได้เดี๋ยวเราก็สิขุดเอาเนาะ ขุดก่อนแล้วจังถอดจ้ะ
ขี้ตมงัดมา หักซ้ำ เหนียวมาก เบิ่งจากเสียมเลยพี่น้องเอ้ย เหนียวบ่เหนียวก็ได้ เบิ่งดูนี่
นี่ผลงานของเรา สองหมู่แต่ว่า <laughs> อันถอดได้เกือบทุกดอกเลยเด้อจ้ะนี่ค่ะ จวดขนาดเลยแทบสิบ่มีดอกขาดเลยส่วนน้อยที่สิมีดอกขาดปะบัดนี้ก็สิเอาเพิ่นไปเทรวมหมู่เพิ่นผู้นำกระสอบผู้จ้ะ ได้เป็นกระสอบแล้วได้ <laughs> ถ้ามันไผได้เบิ่งอันคลิปที่แล้วเนาะจ้ะน้องอิ๋วได้เต็มตะกร้านี่เลยน้องอิ๋วก็เอาไปเทใส่กระสอบนั้นไว้แล้วก็เดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปเทใส่กระสอบอันใส่กันแล้วก็สิพาพี่น้องไปเอาอีก โพดโพจ้ะไปเอาอันนี้ไปเทใส่หมู่เพื่อนก่อนจ้า มาเทรวมเพื่อน ได้เป็นกระสอบเลย ทำไมพี่น้องเอาไปสั่งมาเลขกับไปยอมเด้อ หลายบักคักนี่จ้ะ โพดภูบ่ คิดว่าน้องอิ๋วมื้อนี้ได้หลายคักอันเก็บเฮ็ดเก็บแล้วมาเทใส่เก็บแล้วมาเทใส่ยังบ่ได้มือเฮือนจ้ะเพราะว่าก็บ่ได้ใกล้เฮือนมากมายเนาะ ใกล้เฮือนอยู่ก็บ่ได้เอาไปไว้อยู่เฮือนเอาเทใส่กระสอบไว้เมื่อทีเดียวเนาะเอาละจ้าคลิปนี้ก็สิขอลาเพื่อนพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะเอาให้น้องมาเทรวมหมู่ไว้แล้วนี่ได้หลายบักคักได้แต่ก้านยาวๆนี่จ้ะ คลิปนี้ก็สิขอลาเพื่อนพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า